สวัสดีค่ะ เราไปรู้จักการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเกาะพะงันกันนะคะ ค่ะ และจุดนี้นะคะเป็นป้ายบอกทิศทางการเข้าใช้บริการของการไฟฟ้าเกาะพะงันนะคะ แล้วการไฟฟ้าเกาะพะงันของเรานะคะ มีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงง่ายค่ะ เรายังมีนะคะที่จอดรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ และยังมีที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษค่ะ ตรงนี้นะคะยังมีกริ่งเพื่อขอความช่วยเหลือสำหรับบุคคลพิเศษค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นทางลาดสำหรับบุคคลพิเศษ ราวจับกันตกสำหรับบุคคลพิเศษ และก็ยังมีพื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับผู้พิการทางการมองเห็นค่ะ และยังมีการติดป้ายนะคะ ให้ระมัดระวังถึงทางต่างระดับค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแผนผังบอกถึงจุดเข้ารับบริการภายในสำนักงานค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดคัดกรองก่อนเข้ารับบริการค่ะ การไฟฟ้าเรานะคะ เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ โดยหยุดทุกวันนักขัตฤกษ์ค่ะ แล้วก็เวลานะคะ เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่มีพักเที่ยงค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดแรกของการเข้ารับบริการ โดยจะมีน้องพนักงานนะคะ คอยให้คำแนะนำ แล้วก็คอยกดบัตรคิวในการใช้บริการค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดแสดงผังกระบวนงานการทำงานค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดบริการรับคำร้องค่ะ เราจะมีการจัดพื้นที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้สะดวกแก่ผู้ให้บริการและผู้รับบริการค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นจุดรับชำระค่าไฟฟ้านะคะ เราก็จะมีการจัดโต๊ะทำงาน ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกแก่ผู้มาให้บริการและผู้มารับบริการค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรานะคะ มีการจัดระบบแสงสว่างเพื่อให้เพียงพอสำหรับผู้มาใช้บริการค่ะ และยังมีโซนที่นั่งนะคะ ให้พอเพียงสำหรับผู้มาใช้บริการค่ะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะสำหรับผู้มาใช้บริการ โดยจะมีเครื่องวัดความดันค่ะ ที่ชาร์จไฟ รถเข็นสำหรับบุคคลพิเศษค่ะ ถังขยะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ และก็บริการน้ำดื่มค่ะ เส้นทางนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับรถเข็นสำหรับบุคคลพิเศษค่ะ และเราก็ยังมีนะคะ เก้าอี้นะคะ เก้าอี้สำหรับบริการบุคคลพิเศษค่ะ แล้วก็ใกล้ๆกันนี้นะคะ ทางนี้ค่ะ เราก็ยังมีนะคะ ช่องทางที่ให้บริการสำหรับบุคคลพิเศษด้วยค่ะ และในการรับบริการแต่ละครั้งนะคะ เราก็ยังมีระบบ Smile Box เพื่อใช้ประเมินความพึงพอใจในการรับบริการแต่ละครั้งค่ะ สำนักงานเรานะคะ ยังมีบริการห้องน้ำสาธารณะค่ะ โดยแยกระหว่างห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายอย่างชัดเจนค่ะ และเราก็ยังมีห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษด้วยนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษค่ะ เราจะมีกริ่งขอความช่วยเหลือนะคะ ราวจับค่ะ แล้วก็สัญญาณขอความช่วยเหลือค่ะ ภายในห้องน้ำของเรานะคะ เราจะมีการจัดการดูแลทำความสะอาด เพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้มารับบริการค่ะ เรานะคะมีการจัดโซนพื้นที่เพื่อพักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้มาใช้บริการค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นโซนที่เรานะคะจัดไว้ให้สำหรับคนสูบบุหรี่ภายในสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเกาะพะงันค่ะ